สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vanilla Macaron Tarot กับแม่หมอ YANI นะคะ วันนี้ธีมสีเสื้อเราอาจจะไม่ใช่ Vanilla Macaron นะ อาจจะเป็นแบบ มันเผือก <laughs> มันเผือกมาการองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะมาอ่านพลังงานให้กับทุกๆคนเช่นเดิมนะคะ ก็อย่างแรกเลยแม่หมอขอ ไม่รู้นะไม่ไม่รู้ทำไมแต่ว่าวันนี้แม่หมอรู้สึกอยากเปิดคลิปโดยที่บอกกับทุกคนว่าขอให้ทุกคนมีความสุขจริงๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนอยู่ในพลังงานที่แบบมีแต่ความรักนะคะ ก็ไม่ว่าจะแบบใครจะเจอเรื่องอะไรอยู่นะแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะแม่หมอเชื่อว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งน่าจะต้องการกำลังใจนี้ต้องการข้อความนี้นะ ไม่ว่าคุณจะพยายามหรือว่าคุณจะแบบ กำลังต่อสู้กับอะไรก็ตามแม่หมอเป็นกำลังใจให้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครแบบเออโอเค ชีวิตค่อนข้างโอเคแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะ โอเคนะคะ ถ้าใครสนใจอ่านจะเออเออถ้าใครสนใจอ่านไพ่นะคะ ส่วนตัวกับแม่หมอมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่ไม่แน่ใจ มีเรื่องที่ต้องการคำปรึกษานะคะ หรือว่าอยากให้ข้อความแบบ จับไพ่จากจักรวาลเนี่ยบอกอะไรบางอย่างนะคะ สามารถติดต่อแม่หมอมาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะแม่หมอจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะ ตอนนี้เรท หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก นาทีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะใช้เป็นไพ่สองสำรับนี้นะคะ ในการอ่านคำทำนายอ่านข้อความที่ทุกคนควรที่จะรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนคนอ่าอ่าโอเค <laughs> วันนี้วันนี้แม่หมอแอบมึนนิดนึงนะโอ้แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็ อุ๊ย ความโชคดีของวันนี้รู้ไหมคืออะไรแม่หมอยังไม่ได้เปิดไพ่นะแต่ ไพ่ รูปหน้ากล่อง คือไพ่ The Fool แล้วเปิดออกมาเจอเป็นไพ่ The Fool เลยนะใครที่ดูช่องแม่หมอก็จะแบบ แม่หมอเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างชอบ The Fool นะเพราะอะไรรู้ไหมมันคืออิสรภาพมันคือการได้เป็นตัวของตัวเองนะแล้วก็ เออเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้ไพ่เป็นคนบอกดีกว่าเนาะมาแบบ find out ไปด้วยกันนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะแม่หมอจะใช้เป็นไพ่ Oracle อันนี้นะในการที่จะอ่านคำทำนายอีกอันหนึ่งให้กับทุกๆคนโอเคไหมทุกคนบอกโอเคแม่หมอก็โอเคปะไปกันเถอะอุ้ย ใบไม้ตกใส่หัว <laughs> บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะเห็นไหมใบไม้ปลิวเออ autumn ทุกคน autumn ใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะแม่หมอขอดูพลังงานของทุกๆคนสักสองใบก่อนนะเมื่อกี้ได้ The Fool ไปแล้วใช่ไหมแสดงว่าคน <laughs> ใบไม้ใบไม้มาแบบเซฮายแม่หมอใส่หน้านิดนึงตัวดีนะโอเคถือว่าเป็นแบบสัญญาที่ดีจากจักรวาลจากเอ่อ ธรรมชาตินะคะว่าเขาอยากอยู่ใกล้เรานะ <laughs> โอเคคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้เป็น โอเค เป็นคนที่หนึ่งมีความอิสระในตัวเองสูงมากนะ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวความเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบต้องการเห็นโลก ต้องการได้ experience ได้การต้องการสัมผัสสิ่งต่างๆ คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าแบบใครพูดอะไรแล้วก็เชื่อ คุณจะเป็นคนที่โอเคฟัง แต่ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องการสัมผัสมันด้วยตัวเอง ต้องการลองด้วยตัวเอง ใครบอกว่าอันนี้ดี ใครบอกว่าอะไรไม่ดี อ่ะ ขอลองสัมผัสเอง ขอลองพิสูจน์เอง เพื่อที่จะได้รู้ประจักษ์แก่ใจ ไม่ใช่เชื่อแบบงมงายนะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ถ้าคนข้างนอกมองเข้ามา คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณทำไมชอบ take risk จังเลย ทำไมชอบใช้ชีวิตแบบอยู่บนความเสี่ยงจังเลยนะ แต่ว่าสำหรับคุณแล้วมันคือการได้ลิ้มรสชีวิต มันคือการได้แบบได้สัมผัสประสบการณ์จริงๆ โดยที่เหมือนคุณเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้จากการกระทำไม่ใช่จากการอ่านหนังสืออย่างเดียวนะ โอ้แล้วแม่หมอเปิดไพ่ออกมาแล้ว split ออกมาเนี่ยได้เป็น ไพ่ The Hangman แล้วก็ The Chariot สังเกตว่าวันนี้ไพ่พลังงานไพ่ Major Arcana ขึ้นเยอะมากๆนะคะ เนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ special นะ แต่ว่าเป็นความ special ที่ unique มากๆนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คุณเป็นคนที่สามารถจัดการตัวเองได้ คุณเป็นคนที่เป็นผู้นำของตัวเองได้ในความแปลกของคุณอะความแปลกของคุณนี่ไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะ แต่ว่าแค่คนอื่นเขาไม่ทำกันอะมันเป็นพลังงาน The Fool มากๆเลยวันเนี้ยอู้คุณทำอะไรอะคุณอาจจะทำแบบ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยอม ยอม take risk ยอมแบบเออเสี่ยงบ้างไม่แน่ใจว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ในเมื่อแบบสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณรัก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เออ แบบข้างในคุณมันเรียกร้องแล้วมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้ ไพ่วันนี้ไพ่เด้ง มันไม่ได้ลำบากคนตัวเองแล้วก็คนอื่น คุณก็เลยอยากลองนะ เพราะว่าคุณมีมุมมอง มุมมองของคุณเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น แล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่มีมุมมองที่แปลกแต่ว่าไปได้นะไพ่ The Chariot ขึ้นคุณไปได้กับความแบบความเป็นตัวคุณอย่างนั้นน่ะ แถมไปได้แบบที่สามารถ lead คนอื่นด้วยนะคะ โอ้ไพ่หกไม้เท้าเอ้ยไพ่หกดาบนะแม่หมอเพิ่งตื่น <laughs> ไม่เป็นไรเป็นพลังงาน fresh fresh โอเค โอเค วันนี้แม่หมอมันม่วงมาแบบ fresh fresh นะ การที่ไพ่ออกมาบอกแม่หมอเนี่ยคือคุณ คุณกำลังเล่าว่าคุณมีมุมมองแบบนี้ มีทัศนคติแบบนี้ มีความกล้าแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่า ชีวิตคุณมันเจ็บมาเยอะแล้วนะ คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรหนักกว่าที่เจอมาแล้ว หลังจากนี้คือถ้าสมมติว่าจะล้มอีกนิดนึงเพื่อการเรียนรู้เพื่อการลองสิ่งใหม่ๆทำไมจะไม่ลองล้มบ้าง ในเมื่อในคือแบบ ล้มบ้างมันก็ลุกได้อะโอ้แต่ว่าถ้าจะแบบใช้ชีวิตโดยการที่กลัวอยู่ในกรอบจนมุมอยู่อย่างเดียวอะคุณไม่เอา เพราะคุณอยากที่จะออกมาจากจุดที่คุณไม่โอเคแม่หมอมองว่าคุณไม่ได้เริ่มชีวิตไม่ได้สตาร์ทชีวิตด้วยต้นทุนที่แบบเหมือนคนอื่นนะคุณพยายามคุณต้องดิ้นรนคุณจะต้องมีความแบบ มันมันมีความเหนื่อยยากกว่าชาวบ้านเขาอะอู้แต่ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อแล้วคุณต้องการออกจากสถานการณ์ที่คุณอยู่ คุณเป็นคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนที่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองตัวเองเนี่ยจะไม่ไปโทษ ว่า โลกมันเป็นอย่างนี้ คนอื่นมันเป็นอย่างนี้ เกิดมาเป็นอย่างนี้ไม่มาแม่งแบบด้อยค่าตัวเอง แต่คุณจะรู้ว่าโอเค ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเราไม่ได้ต้องการอยู่ตรงนี้ คุณเดินออกมา คุณหาวิธีที่จะเดินออกมาให้ได้ น้องแมว น้องแมวเดินมาทุกคน ทุกคนทุกคน น้องแมวเห็นน้องแมวไหม เห็นน้องแมวไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นะคุณเดินออกมา แล้วก็ใครที่มามาหาเขาเรียกว่าอะไรมาดูช่องแม่หมอใหม่ๆนะไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องแบบ ต้องนั่งจ้องอย่างเดียวนะ มาคุยกันชิวๆนะคะถ้าวันไหนแบบแม่หมอมีอะไรที่พิเศษอยากให้ทุกคนดูก็ให้ดูด้วยกันนะ ถือว่าแบบ เออเครียดมาเยอะแล้วก็มันเหมือนมานั่งเมานั่นแหละนะอือนะคะแล้วแม่หมอก็มองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อย่างที่แม่หมอบอกไปคือรับผิดชอบต่อชีวิต อะไรที่ไม่โอเค คุณไม่ได้มานั่ง แบบ ร้องไห้ฟูมฟายอ่ะ คุณเดินออกมา คุณ take risk คุณเป็น the fool คุณคุณกล้า คุณกล้าที่จะมีชีวิตที่แตกต่าง แล้วการที่มีชีวิตที่แตกต่างของคุณ ทุกประสบการณ์ทุกการเรียนรู้ ทุกการผิดพลาดทุกการล้ม ทุกการแบบการลองของคุณอ่ะ คุณไม่ได้ benefit มันแค่คนเดียว คุณไม่ได้แค่ได้ประโยชน์แค่คนเดียวนะ แต่คุณเอาสิ่งเหล่านั้นไปบอกผู้คนด้วยนะ ไปช่วยเหลือผู้คน ใครที่ต้องการความช่วยเหลือ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ออกมาจากความทุกข์ในเรื่องการเงินได้นะ แล้วคุณก็เอาสิ่งเนี้ยประสบการณ์เนี้ยไปช่วยผู้คน คุณเอาพลังงานของความเป็นแบบ the fool ของความเป็น คนมีอิสระเป็นคนที่แบบลันลา เออ ลันลาในความไม่น่าลันลา แต่ว่าคุณลันลาได้อะแล้วคุณเอาไปแจกจ่ายคุณให้กับคนอื่นอะคุณเออมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่สู้นะคะ สู้จริงแหละดูสิ คุณบอกกับแม่หมอว่าแม่หมอ จริงๆไพ่นี้มันจะออกแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ออกแล้วมันก็มาออก คุณกำลังจะบอกว่าแม่หมอกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้คือสู้ แล้วก็ ชีวิตเนี้ยถึงมันจะ อาจจะดูแบบ ดูมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงในที่นี้อาจจะแบบไม่ได้อยู่ในความมั่นคงแบบเหมือนคนอื่นเขาอะแต่คุณยอม เพราะว่าอะไรคุณคุณรู้ว่าคือชีวิตเนี้ยถ้ามันไม่ลอง ถ้ามัน ถ้ามันไม่ได้ก้าวออกมา มันมันไม่คุ้มกับการเกิดมาอู้คุณเป็นอย่างนั้นเลย วันนี้เป็นพลังงานของ เป็นพลังงานที่แม่หมอรู้สึกว่าเป็นพลังงานใหม่มากๆ ไม่รู้ว่าเป็นคนเก่าที่เข้ามาดูแล้วมีพลังงานนี้อยู่แล้ว แล้วแม่หมอ เพิ่งแบบต้องกระเทาะเรื่องนี้ หรือว่าเป็นคนใหม่มาดู แต่ว่าเป็นพลังงานที่สวยงามมาก เพราะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นคนที่กล้า เป็นคนที่ แม่หมอชอบพลังงานแบบเนี้ยโอ้นะไปดูต่อดูต่อดูต่อ นะแล้วไพ่อยากจะบอกว่าอะไรนะคะ วันนี้น่าจะเป็นในเรื่อง story ชีวิตของคุณนะโอ้คุณน่าจะบอกแม่หมอว่าแม่หมอที่ผ่านมา มันมันวุ่นวาย ชีวิตมันวุ่นวาย มันมีเรื่อง มันมีความขัดแย้งกัน มันมีความแบบไม่ลงรอยกัน กว่าคุณจะมาเป็น The Fool ได้ในวันนี้ กว่าคุณจะเป็นคนที่อิสระลันลาเอ่ออิสระในที่นี้คืออิสระจากความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะ อิสระจากความคิดเห็นของคนอื่น อิสระจากคอมเมนต์ของคนอื่น อิสระจากบรรทัดฐานที่มันผูกมัดคุณอยู่กว่าที่คุณจะมาอยู่ตรงนี้ได้ คุณบอกว่าคุณไปจมอยู่กับ สิ่งนั้น มาแบบมาเยอะแล้วนะคะ จนแบบไม่ไหวแล้วจะออกมาให้ได้นะเออคุณน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้ชีวิตพอสมควร แล้วก็เป็นคนที่สังเกตสิ่งรอบข้าง ในรอบตัวได้ดีนะ คุณเป็นคนหนึ่งอย่างที่แม่หมอบอก คุณไม่ใช่คนที่เชื่องมงาย คุณไม่ใช่คนที่แบบ ใครพูดอะไรมาก็เชื่อ แต่คุณกลั่นกรองทุกอย่างที่คุณได้รับมาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็ช่าง คุณไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงเลยว่าใครจะเป็นคนพูด แต่คุณกรองทุกอย่างนะเออ Queen of Swords เป็นคนฉลาดมาก จริง มันเป็นพลังงานของคนฉลาด เป็นคนที่เฉียบนะ เป็นคนที่แม่หมอรู้สึกว่ามีภูมิต้านทานในด้านข้อมูลสูงมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โอ้แป๊บนึงนะแม่หมอขอเปิดต่อแม่หมอชอบพลังงานวันนี้จังเลย ปกติแม่หมอไม่ค่อยเปิดแบบไพ่ original เท่าไหร่นะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าอยากเปิดแล้วได้พลังงานแบบ แบบใหม่มากๆอะชอบจัง นะ Three of Cups วันนี้เลขสามมาเยอะนะคะ คุณอยากจะบอกแม่หมอว่าอะไร คือตัวตนของคุณน่ะ มันเป็นความฉลาดแบบ มันไม่ได้เป็นความที่ จ้าจ้าไม่ได้เป็นความกระโตกกระตาก แต่มันเป็นความฉลาดแบบลึกฉลาดแบบ คนตามไม่ทันอะเออ ใช้ชีวิตแบบไม่ทัน คุณเป็นคนหนึ่งที่เดินเกมชีวิตแบบเงียบ เงียบ เพราะว่าคุณรู้นะว่าถ้าถ้าคุณบอกคนอื่นไป หรือถ้าคุณ พูดอะไรเยอะเนี่ย ความขัดแย้งมันจะมี ซึ่งคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความขัดแย้งนั้นนะคะ แล้วก็ลองใช้ชีวิตของตัวเอง ที่มันไม่เดือดร้อนตัวเอง แล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ คุณเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดมากๆ ในการใช้ชีวิตในการบริหารความแตกต่างของคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าอะไรคุณต้องการ peace คุณต้องการ peace คุณต้องการรักษาความรู้สึกดีๆ คุณรู้ว่าคุณเข้าใจอะคุณเข้าใจในความแตกต่าง คุณเข้าใจว่าโอเค คนเหล่านั้นคือ เขาไม่ได้มองเหมือนคุณ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คุณคุณเคยเขาเรียกว่าอะไรเคยผ่านประสบการณ์ที่พยายามอธิบายตัวเองมาแล้ว จนไม่อธิบายแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะคุณแบบ โอเค ในเมื่อ มองไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร เราคีปความสัมพันธ์ที่ดีตรงนี้เอาไว้ ส่วนฉันจะทำยังไงก็คือฉันก็จะทำโดยที่มันไม่ได้แบบเดือดร้อนใครนะ คุณสามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ คุณ manage ความแตกต่างของตัวเองกับคนอื่นรอบข้างได้ ฉลาดแบบ ควีนถือดาบ ฉลาด ฉลาดตัดเฉียบมองแบบ เฉียบอะโอ้โห โอ้นี่มันเป็นพลังงานใหม่มากๆเลยแม่หมอชอบจังเลยอะนะ โอ้โห คุณ Queen of Pen ไอ้ King of Pentacles แม่หมอรู้เลยว่า ที่ผ่านมาการที่คุณเป็น The Fool การที่คุณ take risk การที่คุณแบบลองสิ่งต่างๆ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในความไม่มั่นคง ถึงแม้คนอื่นจะบอกว่า เอ้ยมันดูบ้านะ มันดูแบบ มันดูอันตรายนะ มันดูแบบ ดูไม่มั่นคงอ่ะ คนอื่นเขาไม่ทำกันอ่ะ แต่คุณเชื่อไหม มันกลายเป็นว่าคุณได้ดีกว่าคนอื่นเขานะ คุณแบบ คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องใช้สูตรแบบสูตรเฉพาะของตัวเอง คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำตามมาตรฐานสังคมไม่ได้ ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่จิตใจของคุณมันคือแบบมันต้องการอิสรภาพอยากต้องการความเสรี แล้วแม่หมอเห็นว่าคุณทำได้ดีด้วย เพราะว่าอะไรคุณรับผิดชอบตัวเองได้ คุณรับผิดชอบตัวเองได้ และคุณก็ เนี่ย คุณเลี้ยงตัวเองได้ คุณรับผิดชอบตัวเองได้ คุณอยู่กับตัวเองได้ คุณคุณพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าความความแตกต่าง สามารถดูแลตัวมันเองได้อะโอ้ เลิศอุ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย แม่หมอรู้สึกว้าวกับพลังงานวันนี้มาก เพราะว่าแม่หมอทำคลิปมาเนี่ยพรุ่งนี้จะพรุ่งนี้จะสองเดือนละโอ้เพิ่งได้แบบรับพลังงานใหม่ๆแบบนี้ก็ถ้าใครเข้ามาชมคลิปในวันนี้แม่หมอก็แบบยินดีด้วยนะคะ โอ้ไฟไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า แต่ว่าสี่ถ้วยวันเนี้ยไม่ล้มนะจ๊ะ ไพ่ไม่ล้มนะจ๊ะ ถ้วยไม่ล้มนะ อู้ย The High Priestess คุณจะเลิศไปไหน จะเลิศไปไหน Three of Wands วันนี้เลขสามขึ้นเยอะมาก มีใครที่เกี่ยวข้องกับเลขสามบ้างฮะ Devil Devil นะคะ ต้องปิดปิดนิดนึงนะ เดี๋ยวขยาย Devil ก่อน Devil ขึ้นมาประกบกับ King of Coin นะ ซึ่งมันมีความหมายนะ การที่มันขึ้นประกบกันแบบนี้ เดี๋ยวแม่หมออ่านให้ฟังนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย Four of Cup แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ มี แต่ก็อยากไปต่อ คุณบอกว่าแม่หมอคือที่ผ่านมามันอ่าโอเค โอเค โอเค เมื่อกี้ข้อความขึ้นมานะคะ เมื่อกี้มันมีไพ่สามถ้วยขึ้นมาใช่ไหม แล้วทีนี้ก็มีสี่ถ้วยต่อสามถ้วยตรงนี้มาเป็นสี่ถ้วยที่วางไว้ตรงนี้ มันเป็นสี่ถ้วยที่มันก็ตั้งอยู่อย่างนั้น มันเป็นสี่ถ้วยที่ไม่ได้ล้มล้ม มันเป็นสี่ถ้วยที่คุณได้รักษาได้ Sustain มันในชีวิตนะคะ แล้วแม่หมอก็มองว่ามันมีอีกหลาย ๆ อย่างอะความรู้สึกดีๆต่างๆ เรื่องของความรู้สึกดีๆที่มันจะเข้ามาโดยที่มันไม่จำเป็นต้องล้มของเก่าเลยแม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่น่าจะมีความมั่นคงในจิตใจสูง ซึ่งมันทำให้ความรู้สึกคุณแล้วคนรอบข้างของคุณอะมันมั่นคงไปด้วยนะเยี่ยมยอดมากๆ โอ้วันนี้ไพ่วันนี้วันนี้ไพ่เด้งยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะคะแล้วแม่หมอก็เห็นว่าคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้คุณผ่านมาหมดละทั้งขาวทั้งดำอะไรดีอะไรไม่ดี คุณรู้จักคุณเข้าใจคุณอยู่กับมันได้ คุณไม่ได้รังเกียจความชั่วร้าย คุณไม่ได้แบบรังเกียจความดี คุณไม่ได้ชื่นชอบความดี แล้วก็ชื่นชอบอะไร คุณไม่ได้ไปสุดขั้วคุณสามารถอยู่กับตรงกลางได้ คุณเข้าใจว่าโลกนี้มันคือความสองขั้วโลกนี้มันมีมันมีทั้งสองแบบ คุณสามารถอยู่ตรงกลางได้ โดยที่ เข้าใจอ่ะ อืม เข้าใจ แล้วก็อะไรที่มันไม่โอเคกับตัวเอง คุณก็ไม่ยุ่งนะ แล้วแม่หมอเห็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเซนส์นะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถเป็น The Fool สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณแบบอยากออกมาใช้ชีวิตแบบที่เป็นตัวของตัวเองได้อะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสัญชาตญาณข้างในของคุณแรง นะคะ คุณแล้วคุณก็ทำตามมัน แล้วคุณก็เห็นว่า เออ มันก็ทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะ คุณรู้สึกว่าคุณได้เติบโตไพ่สามไม้เท้าเนี่ยคุณได้เติบโตไกลมากจากการเดินเส้นทางนี้ ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะมีความแบบ ขรุขระบ้างอะแต่ว่ามัน manage ได้ แล้วมันกลายเป็นว่ามันให้ผลดี เพราะว่าคุณได้เติบโตมาเป็นคุณในทุกวันนี้ซึ่งมันเลิศมากๆนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นอะการที่คุณจะมาเป็น King of Coin ได้เนี่ย มันใช้ความปรารถนานะ Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของความปรารถนา ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันคือความปรารถนาที่แรงกล้ามากๆนะคะ ในการที่จะขับเคลื่อนแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้พลังงานหยินหยาง พลังงานของความปรารถนาความต้องการได้แบบ smooth มากๆนะคะ เพราะว่าถ้าสิ่งนี้มันเยอะเกินไป ถ้า Devil มันเยอะเกินไป มันสามารถทำร้ายเราได้ แต่ในกรณีของคุณตอนนี้แม่หมอไม่เห็นถึงความแบบ ความ เหมือนคุณเอา Devil อยู่หมัด คุณเอา Devil อยู่หมัด โดยที่ใช้มันเป็นความต้องการในการขับเคลื่อนในการเติบโตในชีวิต แต่คุณไม่ได้ใช้มันมาเพื่อแบบทำลายตัวเอง ซึ่ง เยี่ยมยอด เลิศนะคะ วันนี้แม่หมอคงได้แบบอ่านพลังงานของคุณ แล้วก็แบบสาธยายความความ ความแปลกใหม่ ความแบบเป็นสีสันของโลกใบนี้อีกอีกมิติหนึ่งอ่ะ อืม เป็นอย่างนั้นเลยนะคะเรามาดูว่าไพ่ oracle อยากจะบอกอะไรนะ ขอสาม ขอสาม สามใบนะคะกำลังจะบอกว่าสามจาง <laughs> เคยเรียนภาษาจีน <laughs> โอเคไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็น Happy Magic of Pets. Animals are my friend. I am kind and loving to them. เมื่อกี้แมวขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกี้แมว แมวมาในคลิปแม่หมอ แล้ววันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Animal นะคะโอ้วันนี้น่าจะมีเรื่องสัตว์ โอ้โอเค โอเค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 แม่หมอรู้สึกว่า คนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้พลังงานคุณบริสุทธิ์มาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมสัตว์จะไม่เข้ามา ถ้าคุณพลังงานไม่บริสุทธิ์ สัตว์จะเป็นสัตว์กับเด็กจะเป็นอะไรที่sensitive กับพลังงานมากๆนะคะ แล้ววันนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ พลังงานดี พลังงานเป็นพลังงานที่ธรรมชาติอยากอยู่ใกล้ จะสังเกตว่าวันนี้มีแต่ในคลิปมีแต่อะไรก็ไม่รู้ใบไม้มีน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยโอ้ความแบบสายลมเด้งนะคะเนี่ยใบไม้พูดถึงใบไม้ก็ขึ้นมาเลยนะ wishing boat I look forward for new challenges นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคือ send a letter to the universe the world loves me เลิศ สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกคืออะไรรู้ไหม คือพลังงานของคุณอะดีมากให้รักษาพลังงานดีๆ ตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วชีวิตของคุณอะคือมันจะมีความท้าทายเกิดขึ้น มันจะมีสิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ ๆ เกิดขึ้น ที่จะมาทำให้คุณได้ experience อะไรที่แบบแตกต่างออกไป แต่แม่หมอมองว่าคนในวันนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าอะไร เพราะคุณเจอ challenge คุณเจอความท้าท้าทาย คุณเจออะไรใหม่ ๆ มาเยอะมาก จนมันแบบ มันมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคุณไปแล้วนะ อู้มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคุณไปแล้ว แล้วจักรวาลอยากจะออกมาบอกว่าต้องการอะไรให้ขอจักรวาลนะคะ อะไรก็ตามที่มันไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วก็คนอื่น ให้ขอจักรวาล ให้เอ่ยปากขอให้ ให้ขอให้พูดออกมา เพราะว่าคำพูดของคุณมันจะเป็น vibration มันจะเป็นแรงสั่นสะเทือนนะ มันจะมีความแบบ vibration มันมี frequency ของมันอะโอ้แล้ว universe จะตอบสนองกลับในสิ่งที่คุณส่งออกไปนะคะ universe ก็บอกว่าให้ส่งจดหมายมาให้ universe ด้วยนะ ต้องการอะไรรู้สึกอะไร ถ้าสมมติว่าใครแบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีคนที่สนิทใจที่จะคุยด้วย สามารถเขียนเจ็ดจดหมายเนี่ยไปหาจักรวาลได้นะคะ เพราะว่าจักรวาลเนี่ยเขาอยากจะบอกว่าเขารักพวกคุณ แล้วก็โลกใบนี้ก็รักพวกคุณเหมือนกันพระแม่ธรณีนะคะ ทุกทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนั่นแหละเขาส่งความรักความแบบพลังงานดีๆมาให้มนุษย์เสมอนะ อย่างที่แม่หมอบอกไปก็คือแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพลังงานวันนี้มากๆที่เข้ามาเป็นพลังงานที่แบบใหม่สีสันใหม่ของช่องนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ แล้วก็สามารถกด Super Thanks เป็นค่าขนมให้แม่หมอได้นะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอ่านไพ่ส่วนตัวนะ อ่านดูดวงเอ่ออ่านพลังงานต่างๆเนี่ยติดต่อแม่หมอมาได้นะคะ เรทนี้จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น โอเค วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของของทุกคน <laughs> วันนี้ทำไมแม่หมอพูดแปลกๆ ไม่เป็นไรหรอกเนาะอืมเอาเป็นว่าแบบทุกคนจะได้เห็นแบบ dynamic แต่ละวัน dynamic ว่าเออเราก็แบบไม่ได้เป็นหุ่นยนต์อะเออด้วยความที่เราไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เราก็เป็นคนมันก็มีแบบ ความแตกต่างในแต่ละวันบ้าง <laughs> นะคะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย